สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงบ่ายๆนะคะบ่ายแก่ๆค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมเนาะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดนะคะ มาให้พี่ๆชมกันทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะคะ สิบเอ็ด เล่มวันนี้นะเขาจะมีเอ่อเหล็กใบผานโบลอนที่เป็นด้าม full tank มาสองเล่มนะคะ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นเหล็กแบริ่งทั้งหมดเลยเนาะก็จะเป็นมีดเหน็บบ้างอีโต้เล็กบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เหล็กใบผานโบลอน เล่มนี้นะคะเขาเขามีมาสองเล่มสเปคของเขาจะสเปคเท่ากันเลยค่ะ สเปคเท่ากันเลยเนาะ เป็นมีดทรงเหน็บแบบนี้นะคะ เป็นเหล็กใบผานโบลอนอัลลอยเนาะก็เหล็กใบผานก็เป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งมากเลยค่ะ บางท่านก็ชอบเหล็กใบผานนะคะช่างเขาทำให้มาสองเล่มเนาะให้ไหมคะลงคลิปวันนี้นะคะ เล่มนี้นะคะ ใบกว้างของเขา สองจุดสอง ค่ะ ใบยาว สิบ นิ้ว สันโคน หกจุดห้า มิลนะคะ สันโคน หกจุดห้า มิล น้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กรัม น้ำหนักแบบไม่หนักไม่เบานะคะ กระทัดรัดเลยค่ะ ด้ามจับ ห้า นิ้วครึ่งนะคะ ด้ามของเขาเป็นด้ามไม้พยุงลาย เป็นพยุงลายสวยมาก ตอกหมุดแบบนี้นะคะ ตอกหมุดอ่าสแตนเลสสองจุดแล้วก็มีรูร้อยเชือกแบบนี้สองรูนะคะ เป็น ด้ามด้ามของเขาอ่ะ เป็นด้ามไม้พยุงนะ เป็นออกผิวดำๆคล้ายๆพยุงเจ็ดสีหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวาน ที่แม่ค้าลงคลิปเนาะเขาจะเป็นด้ามไม้พยุงเจ็ดสี อันนี้น่าจะน่าจะอ่าเป็นเป็นท่อนเดียวกันนะคะ สวยมาก ด้ามไม้พยุงนะคะ เป็นเหล็กโบลอนเนาะทรงเนี้ยเขาจะเป็นเหน็บที่ไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับพกพานะคะ น้ำหนักแค่ห้าร้อยห้าสิบกรัมเนาะ เป็นเหล็กใบผานนะคะ เล่มนี้เขาก็จะมีชุดเนี้ย เขาจะมีอ่าฝัก พี วี ซี ให้นะคะ ฝัก พี วี ซี ให้เป็นฝัก พี วี ซี อัดรูป แต่ไม่มีกิ๊บล็อกนะ ถ้าเป็นสองเล่มนี้นะคะ ดูความหวานค่ะ สำหรับท่านไหนที่อยากได้มีดเหน็บสไตล์แบบสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นด้าม full tank แบบนี้เนาะ เล่มกระทัดรัดค่ะไม่ใหญ่นะคะห้าร้อยห้าสิบกรัมขนาดพอดีแล้วค่ะพกพาง่ายนะ เพราะว่าเล่มส่วนมากอะถ้าเป็นมีดสไตล์แบบนี้ไหมคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว สิบสอง นิ้วนะคะ น้ำหนัก เจ็ดร้อยแปดร้อย กรัมก็จะหนักไปนะคะสำหรับเล่มใหญ่ๆเนาะแต่เล่มเนี้ยช่างเขาทำให้เล่มกระทัดรัดนะคะ เล่มไม่ใหญ่มากค่ะ เล่มที่สองก็เหมือนกันนะ เล่มที่สองเนี่ยสเปคเท่ากันเลยค่ะ กว้าง สองจุดสอง ยาว สิบ นิ้ว สัน หกจุดห้า มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัม แต่เล่มหนึ่งน่ะ คอเขาไม่ไม่อ่าตรงเขาเรียกอะไรตรงคอตรงนี้เนาะไม่เว้ามากนะคะ คอเขาจะ เขาเรียกว่าคอไหมคอเขาจะเว้าเข้าไปนิดนึงนะคะ เล่มนี้เนาะ น้ำหนักเท่ากันสเปคเท่ากันนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะสำหรับด้าม full tank แบบนี้นะคะ ใบผานโบลอนด้าม อ่าพยูงเนาะด้ามด้ามพยูงเจ็ดสีนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะเล่มหนึ่งเล่มสองนะคะ เล่มที่สาม เล่มที่สามถึงเล่มที่สิบเอ็ดเขาจะเป็นแบริ่งเนาะเหล็กแบริ่งมาดูเล่มที่สามค่ะเป็นทรงเหน็บเหนือเล่มนี้ก็สวยค่ะใบหน้ากว้างหน่อยนะคะกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบจุดเจ็ด สันโคนเก้ามิลสันใหญ่มากสันโคนเก้ามิลน้ำหนักเล่มนี้หกร้อยกรัมด้ามจับเจ็ดนิ้วนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มนี้หกร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันนะคะเล่มที่สามค่ะ ไม่หนักมากนะคะห้าร้อยเอ้ยหกร้อยกรัมเนาะสำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ให้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้จะส่งให้ฟรีค่ะไปทางไม่บวกเพิ่มนะคะต่อไปเล่มที่เจ็ด เล่มที่เจ็ดเขาสวยมากเล่มนี้ น้ำหนักดีเลยค่ะกว้าง สองจุดหนึ่ง ยาว สิบจุดหก สันโคนเก้ามิลนะคะสันโคนสันโคนเก้ามีน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมเล่มไม่ใหญ่ไม่ยาวมากแต่ว่าสันใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีเนาะเจ็ดร้อยกรัมนะคะด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กเล่มนี้ไหมคะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนี่เป็นน้ำหนักที่พอดีมือนะสำหรับแม่ค้าว่านะคะเพราะว่าไม่หนักไม่เบาค่ะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะเล่มกระทัดรัดนะคะสิบนิ้วกว่าๆนะไว้พกพาไว้ฟันไม้นะคะติดตัวใส่กระเป๋าได้นะคะเล่มกระทัดรัดค่ะ ต่อไปเล่มที่ห้าเล่มที่ห้าก็สวยค่ะ หลังโก่งนิดๆนะเป็นทรงเหน็บเหนือนะคะกว้าง สองจุดหนึ่ง ค่ะยาว สิบจุดห้า สันโคนเก้ามิลค่ะสันใหญ่มากน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมเนาะ ด้ามจับก็เจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะ น้ำหนักขนาดนี้ดีมากไหมคะชอบเพราะว่าเล่มของเขาไม่ใหญ่ไม่เกะกะนะสำหรับท่านไหนที่ชอบพกพานะคะ คมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะ เล่มสี่ห้าหกเจ็ดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดไหมคะราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ ต่อไปเล่มที่หกเล่มที่หกเล่มนี้กว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันโคนเก้ามิลน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัม ด้ามจับเท่ากันนะคะเจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะ เขาเป็นแบริ่งหรือตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ชุดวันก่อนเขาจะเป็นเล่มเล็กกว่านี้นะที่แม่ค้าขายชุดเมื่อวันก่อนไหมอ่ะ เขาจะเล็กเล็กกว่านี้นิดนึงเนาะเล่มนี้อ่ะน้ำหนักดีค่ะเจ็ดร้อยกรัมนะคะให้เจ็ดร้อยบาทค่ะต่อไปเล่มที่เท่าไหร่ เอ่อ สี่ห้าหกอ่ะเล่มที่เจ็ด อ่ะสี่ห้าหกนะคะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมเนาะนะคะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะต่อไปเล่มที่เจ็ด เล่มที่เจ็ดจะเป็นอีโต้นะคะอีโต้เล่มนี้ก็เล่มกระทัดรัดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะคะกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบจุดห้า สันโคนเก้ามีน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมหกร้อยห้าสิบกรัมไหมคะให้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับอีโต้รุ่นกลางๆนะคะ อีโต้รุ่นกลางๆไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าอีโต้ใหญ่ก็มีเหมือนกันแต่แม่ค้าไม่ได้เอามารวมกันนะเนี่ย <laughs> ลืมว่าจะเอาอีโต้ใหญ่มาเอาไว้เป็นชุดหน้านะคะเอาอีโต้ใหญ่มาเนาะ หน้าตัดตัดนะคะใบตัดตัดค่ะเล่มนี้ค่ะเล่มที่เจ็ดค่ะหกร้อยห้าสิบบาทแปดอีโต้ อีโต้เล่มที่แปดเล่มนี้ค่ะ เล่มนี้หัวเขาจะใหญ่ๆนิดนึงนะหัวออกโตๆนะคะแบบนี้เนาะสวยมากเลยอะ่ะกว้าง สองจุดเจ็ด ยาว สิบจุดสี่ สันโคนแปดมีน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัม อีโต้เล่มเจ็ดเล่มแปดนะแม่ค้าราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกเล่มนะเทสฟันไม้เนื้อแข็งให้นะคะไม่มีปัญหาเรื่องคมนะแล้วก็แถมฝักให้ทุกเล่มจัดส่งให้ฟรีท่านไหนไม่สะดวกปลาย ท่านไหนไม่สะดวกโอนก็ปลายทางได้เนาะปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าปลายทางเนี่ย อ่า เขา ลูกค้าหลังๆเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยรับโทรศัพท์กันหรือเปล่า <laughs> ไปรษณีย์แจ้งนะคะลูกค้าไม่ค่อยรับโทรศัพท์ถ้าไม่รับโทรศัพท์ก็ไม่สามารถจะส่งสินค้าให้ได้นะโดยเฉพาะท่านไหนที่เก็บปลายทางนะคะออกไปรษณีย์เขาก็จะ โทรหาลูกค้าทุกครั้งนะคะก่อนที่จะเข้าไปส่งของนะคะบางท่านก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์บ้างนะคะก็ อาจจะล่าช้าในการจัดส่งนะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่รับโทรศัพท์ ขนส่งก็ไม่สามารถส่งของให้ได้นะคะมันเป็นกฎของเขาเนาะต้องโทรทุกครั้งนะคะถ้าพี่ท่านไหนที่ สะดวกเก็บปลายทางถ้า พนักงานโทรไปก็รับโทรศัพท์ด้วยนะคะของจะได้ไม่ตีกลับคืนมาเนาะ ต่อไปเล่มที่เก้าเล่มที่เก้าก็จะเป็นอีโต้อยู่นะคะอีโต้เล่มนี้จะเล่มยาวนิดนึงค่ะกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ดจุดสี่ สันโคนแปดมีน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัม เล่มนี้เล่มยาวนะ สิบเอ็ดจุดสี่ แม่ค้าให้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เพราะช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าของบางท่านแบบของยังมาไม่ถึงแจ้งแม่ค้ามานะคะพอแม่ค้าเช็คในระบบเนาะเขาจะบอกว่าลูกค้าไม่รับโทรศัพท์นะคะสองวัน <laughs> โทรสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งก็ไม่รับเนาะบางทีก็อาจจะติดธุระหรือว่าทำงานอยู่รับไม่ได้แบบนี้นะคะก็จะอาจ อ่าก็จะส่งล่าช้าไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องโทร หาลูกค้าทุกครั้งมันเป็นกฎระเบียบเนาะ เล่มนี้นะคะเล่มที่เก้าอีโต้ยาวนะเล่มนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะต่อไปเล่มที่สิบเล่มที่สิบจะเป็นแลมโบ้แลมโบ้เล่มนี้ล่ะอ่าเล่มไม่ยาวมากนะคะหลังแอนแอนนี่ค่ะกว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบ นิ้วสันโคน เจ็ดจุดห้า มีน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัม ด้ามจับเจ็ดนิ้วคอลิกค่ะ แลมโบ้ก็เข้าครัวทำครัวได้ฟันไม้ได้นะคะทุกเล่มฟันไม้ได้หมดเนาะเพราะว่าน้ำหนักดีแล้วก็สันใหญ่นะคะช่างเขาเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรเนาะเข้าครัวทำครัวได้สบายเลยค่ะ แลมโบ้เล่มนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อไปเล่มที่สิบเล่มที่สิบเอ็ดเล่มที่สุด <laughs> เล่มที่สิบเอ็ดเล่มสุดท้ายเล่มนี้ แลมโบ้เล่มนี้กว้าง สองจุดสาม ยาว สิบเอ็ดจุดสาม สันโคนเจ็ด สันโคน แปดจุดห้า มิล น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ด้ามจับ เจ็ด นิ้วเล่มนี้เล่มยาวนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมแม่ค้าให้ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้จะส่งให้ฟรีอุ้ยหวานมากเลยอะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดแบริ่งนะคะ เล่มหนึ่งเล่มสองเขาเป็นใบผานโบรอนเป็นด้าม full tank เนาะเล่มละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ที่เหลือเขาจะเป็นเหล็กแบริ่งทั้งหมดเลยนะคะ สนใจโทรมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง แอดไลน์เพื่อนๆขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ